เลย มึงหลีกไปไอ้เปรตเท่งไม่บักเล็กกูว่าเล็กไหม แล้วก็ตราบใดที่กูยังมีชีวิตอยู่ตู้ตั้งใจลงไปตะว่าทั่วได้แม่มุกดาไหม กูจะเอาเป็นเมียกูตรงนี้ต่อหน้ามึงก็ได้เอาแต่ ถ้าเธอคิดว่าไอ้เท่งคือว่ารักว่าโตแล้วเชิญตามสบาย แต่กูยืนยันว่าไม่ถึงชาติโตไม่กูตุบตาย ช่วยจะนะเด้งนะกับจนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนึงเทพเลก็จะวิ่งเข้ามากว้าง โอ้เด่นแม่ เลขา เลขาลูกตั้งให้คุณแม่ เด่นแม่ไปยังไงมายังไงกันล่ะคะ ในลูกของแม่เทพเลขา แม่ก็เล่าให้ฟังลูกแต่ว่าเรื่องต่างๆคือ เรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นงั้นอ๋อพ่อมีเมียน้อยเดชเทศแม่มาเหรอคะใช่ เมียน้อยแม่เป็นใครอ่ะเขาชื่อรันทันดีจ้ะ โอ้รันทันดีน้องก็ชื่อศรีสุวรรณคงจะใช่ แล้วพวกยักษ์นี้อ่ะพวกยักษ์นี้มันจะเอาแม่ไปเป็นเมียปะโถเอ้ยมึงชื่ออะไรนะ กูน่ะดนตราช กูนี่ผาดพยัน กูนี่เทพเลขาเป็นน้องพี่เหมราเขาแล้วเป็นลูกของแม่เนี่ย มึงจะเอาแม่เป็นเมียหรือเอากูอะเลือกเอาสิ เอาทั้งคู่ เอาทั้งแม่ทั้งลูกดี มึงอยากได้แม่เป็นเมียก็ข้ามศพกูไปก่อนสิ ก็ได้สาวน้อย คุณคนหลังคะ เทงกับคนนั้น โน่นกับ ฉันเป็นเลขาลูกแม่ไม่ต้องไปห่วงฉันมาแล้ว <coughs> ว่ามาเธอมาลองดูให้รู้แน่รู้แต่ว่าเรานี่ดีเพียงไหน พูดมากเสียเวลาจะเกินไปก็ทำไปถ้าเตือนตัวเอ้ยรัญญาว่า เรื่องอื่นค่อยว่ากัน มึงชนะกูมึงได้ทั้งกูทั้งแม่สาวน้อย มึงเลี้ยงหน้ากันมาทั้งคู่เลย ช่วยหน่อยน้อง ได้พี่1 ต่อ 2กับน้องแรงก็มารบ หนึ่งต่อสองอนงแรงเข้ามารบซัดตบแก่กันจะนั้นไว้ จ้องมาราทุไม่ได้นี่ให้ไปยังแต่ใจจอมยงจะลงมา แม่ปลอดภัยสบายใจท่านคุณแม่แม่ จ้าก็ลูกมันหนีไปแล้วคุณแม่ ยักษ์หนีไปแล้วเหรอลูกก็คุณแม่
เก่งเหมือนกันแหละ
ทีนี้ลูกจ้าลูก เลขาสิ่งที่แม่เป็นห่วงนะลูกนะ พี่เหมราไม่ใช่เหรอแม่ไม่ใช่หรอกลูกเหมรานะแม่ก็ห่วงเหมือนกันแต่ว่าแม่เป็นห่วงสุนีน้อยพี่สะใภ้ของลูกใครละเมียเหมราเขา ทำไมล่ะคะคุณแม่ คือสุนีน้อยเนี่ยเขาฆ่าพ่อเขา ฆ่าโดยไม่เจตนาพ่อเขาจะเอาแม่เป็นเมีย ก็แกว่งพระขันไปถูกคนนี้เดียวนะจบชีวิตไป ตอนนี้ยมบาลจับตัวก็ไปนรกลูกไปตกนรกทั้งเป็นแล้ว ไม่เป็นห่วงเขา ลูกพาแม่ไปวัดที่ลูกไม่ไปจะบวชชีอุทิศส่วนกุศลกับเขาเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะคุณแม่ ลูกจะพาแม่ไปวัดหลวงพ่อ แล้วก็ให้หลวงพ่อหาทางให้ลูกไปนรกกับลูกจะตามไปเยี่ยมพี่สะใภ้ ก็ไม่มีโอกาสบางลูกมีแม่ พี่นีน้อยไปตั้งเป็นได้ทำไมเราไปไม่ได้ คนบาปกับคนไม่บาปไม่เหมือนกันนะลูกนะ แต่ว่าลูกจะหาทางให้หลวงพ่อหาทางให้ไปจนได้ ก็ได้ลูก ใครไปนรกกันมั่งใครจะไปเยี่ยมพี่สุนีน้อยกันมั่ง
ผมไปกับ พอดีผมมีไปแต่ไอ้ยาว ไอ้ยาวนะไอ้ยาวย่อมบาทนั่นเลย <coughs> ไม่ตอนไหนเล่นสักคำหนึ่งไอ้อาเหยียดแม่มป้าไปเลยเดี๋ยว
เตรียมตัวเธอลูกจะพาไปเอาบาทนะแม่นะเยอะพระบาทตีหนึ่งมาถึงวัดฤาษี มาถึงวัดจนได้ไปยอกีจูงจนนี่ไปกราบครูผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญ ถึงนาคุณแล้วหยุดกาบาจานะ ถึงแล้วกุจุดกาบฤาษีโยคีมีความรองตามา เทพเลขาพาใครจะได้มานี่คือแม่มุกดาพระชนนี ลูกพามากว่าฤาษีเที่ยวอาสาบนะ สวัสดีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
หวัดดีหลวงเทพเลขาป้าเคยมาวะ
เสด็จแม่มุกดาวันแม่ของหนูค่ะ
อ๋อ
นมัสการแล้วครับพระคุณเจ้า
ถวายพระพรองค์ราชินี
นี่ศรีสุวรรณครับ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  นี่คุณแม่นะ โอ้หวัดดีครับคุณแม่อ๋อสวัสดีจ้าเธอเป็นใครผมศรีสุวรรณนะ เป็น บอกเขาสิว่าเป็นแควนนะโอ้เหรอเป็นแควนของลูกใช่ ศรีสุวรรณนี่ก็เป็นน้องแต่รันตันดีไม่ใช่เหรอใช่นะคุณแม่ แม่รู้จักพี่รันตันดีพี่สาวผมเหรอโอ้ย ไม่ต้องรู้จักหรอกตอนนี้ก็ไปเป็นแม่เลี้ยงฉันแล้ว นี่ไงอะเดรเทศแม่มาเอาทำไมอุบาทแบบนั้นน่ะ
หวัดดีบ่ล่วง
หวัดดีเจอไร
เจอเตงบ่ม
คนหลังเจอได้โน่นนุยครับ คือว่างี้ก็หลวงพ่อ
ปันเรือโลกเทพเลกา
พี่สุนีน้อยพี่สบายซึ่งเป็นแฟนพี่เหมราค่ะ
ใช่อะลูก
เขาฆ่าพ่อบวยกำเนิด ฆ่าพ่อบวยกำเนิด ค่ะ ตอนนี้ยมบาลมาจับตัวไปตกนรกทั้งเป็นค่ะหลวงพ่อ
ที่นี่อะลูก
ลูกอยากจะไปเยี่ยมเขา
มึงอีไปเยี่ยมที่เมืองนรกเนาะ
ค่ะ
ไปกี่คน
เราไปกัน3 คนค่ะมีเท่งมีนุ้ย
กี่คนวะ
มีหนูและก็เท่งและก็หนูนุ้ย
แล้วก็ผมไงไปเยี่ยมแม่ทุนี่หน่อย ไอ้นี่ผมไปเยี่ยมกันกับเบิร์ดนรก ไปกัน3 คน
ค่ะหลวงพ่อหาทางเราไปได้ไหม
ได้หรอก แต่ว่าตัดสินใจว่าไปกันแม่นนะทั้ง3 คนนะ
ค่ะ
แม่นนะนายเจงนะครับ แม่นนะนายหนูนุยนะครับ แต่ว่าคนไม่บาปนี่ไปนรกตั้งเป็นไม่ได้ต้องตายก่อนต่อไป ตาปนันก็ให้นุยไปกับน้องเลขากับ เรากูคอยรู้อยู่นี่นะไม่ไปเหมือนกันแหละ
ว่าจะหาทางไปได้
ไปได้ลูกไม่ต้องห่วง ต่อเดียวบอยป่าทูไปส่งเองที่ตั้งซ้ำเบรก ตั้งซ้ำเบรกนี่พอจีลาวไว้กว้างว่ามีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นหลก ลูกไม้ต้นนี้จะตกเป็นโรคดาบเล่นเล่า เมื่อไปถึงเทนั้นแล้วไอ้สู้สามคนกระโดดก็ไปตายต้นไม้แต่ลูกไม้จะตกลงใส่พวกสู้ตาย เมื่อพวกสู้ตายแล้วจะพบตั้งซ่องเบรก เพราะฉะนั้นตั้งติด ให้ลูกเดินไปทางสบาย ตั้งแต่ไปได้สบายตั้งแต่ไปได้สะดวกกันก็คือตั้งไปนรก แต่ว่าทางเบรกนึงมันเป็นทางที่แสนจะลำบากตุรนกันดานเป็นทางที่ไปสวรรค์
จริงๆแล้วเมืองนรกน่าจะไปลำบาก
เมืองนรกกันไปหาย แต่ว่าเมืองสวรรค์นี่ไปยาก
ทำไมล่ะคะ
คือหนทางที่มันบงจัดปนันคือคนที่จะทำตนให้ขึ้นสวรรค์ นี่ทำตัวยากไม่เหมือนทำตัวให้ตกนรกทำตัวให้ตกนรกทำไม ก้าพอก็ตกนรกจัดเอาไม่แก่ก็ตกนรก ตบพอล่วงยายก็ตกนรก มันเป็นแบบนั้นเลย กันนี้มาพบทางสร้างเบรกแล้วทูเดินไปในเบรกที่สบายหรอกเดี๋ยวจะไปถึงเมืองนรก แล้วทูจำไม่แม่นนะ <coughs> ว่าทูไปอยู่ในเมืองนรกได้แก่3 วินาที แต่หลังจากนั้นแหละลูกกลับมากูไม่รับผิดชอบ กูจะคอยรู้อยู่ที่โคนไม้นั้นแหละ เมื่อลูกกลับมากูจะทำพิธีเรียกวิญญาณเข้าร่างแล้วก็ได้เป็นกลับขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าไปอยู่แค่3 วินาที3 วินาทีนี้กลับทันเหรอคะกลับทัน3 วินาทีในเมืองนรกกระเตากับ3 วันในประเทศเรา ทำไมล่ะคะคือมันปันนี้หรอก คนไปอยู่ในที่ลำบากกันมันไม่กี่กำแล้ว แต่ถ้าพอเรานุกเราบายเดี๋ยวใช้มันกำไม่ได้นะ เมื่อกับเราเล่นั่งเนี่ยลูก ตั้งใจไว้เล่นั่งให้ตั้งใจแล้วก็เมื่อมาตกเลยนะหรอกไอ้นู้นักกู้ก็มาไอ้นี่นักกู้ก็มา ก็เหมือนกับเรามาอยู่ในเมืองนรกแล้วว่างไม่ถึงเวลาแม่เอ้ยจะไปด้วย ไปอยู่เมืองนรกก็เช่นเดียวกันโลก3 วินาทีในเมืองนรกก็เท่ากับ3 วันในมนุษย์โลก เพราะงั้นในเจ้าสามคนนี้ก็ไปอยู่นรกได้เพียง3 วินาที <coughs> เลยก็ให้รีบกลับ แต่หลังจาก3 วินาทีแล้วพอไม่รับผิดชอบชีวิตของคนทุกคน ศรีสุวรรณพาพระแม่มุกดาวันไปปักพอล่วงจะพาเทเบลก้านายเตงนายนุยเดินไปในตาไปถึงไอ้ตึงทางสามเบรกทางที่จะไปนรก
นำแม่ไปที่เหม ศรีสุวรรณครับเชิญคุณแม่ทางนี้ฮะ แม่อยากจะไปด้วยแต่ว่าลูกบอกลูกนี้นะ ว่าแม่คิดถึงจ้าคุณแม่
ไปแล้วทีนี้ไปทางสามเบรก ผมว่าแบบนี้ดีว่าพอลงให้นุยต้นป่านุยตะกนน้องเทเบรก้าไปเลยผมมีคออยู่นี้ได้อยู่เป็นเพื่อนแม่มุกดาตะกนแล้ว
ไม่ต้องไอ้ที่สุวรรณอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
ไปแล้ว ไหนๆก็แรงไว้ไปแล้ว
ไอ้ที่สุวรรณก็อยู่เป็นเพื่อนกูก็ไม่ใจ กูไปกลับแม่ไปกูเอาซับสู้อยู่ที่หนูถ้าว่าไม่หลากไปแดกจะมั่งไรมั่งเลยก็ไปรอบๆอ่ะกูไปจ้าน้ำจ้าไรวะ
นะ แล้วก็สองคนก็ลุยแล้วแหละ
ไม่คนเราตะแลงอีไปแล้วก็ไปทางตาม
ใจสามคนนั่นแหละสองคนเปื่อนตายสามคนได้กลับก็ว่าคนเดียวว่าง่าย